สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูโอในหน่วยที่ สิบหก แล้วนะคะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องจังหวัดของเราค่ะ คำว่าคำขวัญจังหวัดคือการ การแต่งขึ้นเพื่อบ่งบอกเอกลักษณ์ ความภาคภูมิใจ ความโดดเด่นที่มีอยู่ในจังหวัดนั้นๆ มักจะเป็นคำคล้องจองสั้นๆ เพื่อให้เราได้จดจำได้ง่ายค่ะ และนี่คือคำขวัญของจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ เมืองหอยหลอด ยอดลิ้นจี่ มีอุทยานรอสอง แม่กลองไหลผ่าน นมัสการหลวงพ่อบ้านแหลมค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือคำขวัญประจำจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ จะได้เด็กมาท่องตามครูโออีกหนึ่งรอบนะคะ ไปกันเลย เมืองหอยหลอด ยอดลิ้นจี่ มีอุทยานรอสอง แม่กลองไหลผ่าน นมัสการ หลวงพ่อบ้านแหลม เป็นยังไงคะ ได้ไหมคะลูก อีกหนึ่งรอบเนาะ เมืองหอยหลอด ยอดลิ้นจี่ มีอุทยานรอสอง แม่กลองไหลผ่าน นมัสการ หลวงพ่อบ้านแหลม ค่ะ และนี่ก็คือคำขวัญของจังหวัดเรานะคะ ความหมายในแต่ละท่อนของคำขวัญนะคะ ก็คือสิ่งที่สำคัญและเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดเราค่ะ อย่างเช่น เมืองหอยหลอด ก็คืออาหารทะเลขึ้นชื่อ ที่สามารถนำมาแปรรูปทำอาหารได้ทั้งสดและแปรรูปเป็นอาหารแห้งนะคะ ถ้าเป็นอาหารสดก็เช่น หอยหลอดผัดฉ่าค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ยอดลิ้นจี่ก็คือลิ้นจี่ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดเรานั่นเองค่ะ เรียกว่าลิ้นจี่พันค่อมนะคะ ต่อไปอุทยานรอสองนะคะ เป็นที่พระราชสมภพของรัชกาลที่สอง หรือสถานที่เกิดของท่านนั่นเองค่ะ ส่วนแม่น้ำแม่กลองไหลผ่านนะคะ ก็คือแม่น้ำแม่กลองนะคะ ไหลผ่านจังหวัดของเรา ทำให้จังหวัดของเรามีถึงสามน้ำนะคะลูก นั่นก็คือน้ำจืด น้ำเค็ม แล้วก็น้ำกร่อยค่ะ ต่อไปนะคะ นมัสการหลวงพ่อบ้านแหลม หลวงพ่อบ้านแหลมอยู่ที่วัดเพชรสมุทรวรวิหารนะคะ เป็นพระประจำจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นที่กราบสักการะและเป็นที่เคารพรักของชาวจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ต่อไปเรามาต่อการบ้านนะคะเด็กๆ การบ้านวันนี้ครูโอ๊ตจะให้เด็กๆโยงเส้นรูปภาพที่เหมือนกันนะคะ รูปแรกคืออะไรคะเด็กๆ ใครจำได้ เมื่อกี้นี้ผลไม้ ลิ้นจี่ ต่อไปค่ะอยู่ในเข่งอะไรคะ ปลาทู ต่อไปค่ะ ลักษณะเหมือนหลอดเลย นั่นก็คือหอยหลอด และสถานที่สุดท้ายนะคะ นั่นก็คือ รถไฟค่ะ หรือตลาดรถไฟนะคะ มีชื่อเรียกต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นตลาดร่มหุบ ตลาดรถไฟ ตลาดเสี่ยงตาย ใครเคยไปเดินเที่ยวเป็นยังไงบ้างคะ เวลารถไฟผ่านหน้าเราไปช่างตื่นเต้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ การบ้านก็มีแค่นี้ค่ะวันนี้ ยังไงวันนี้เด็กๆอย่าลืมกลับไปหัดท่องคำขวัญประจำจังหวัดสมุทรสงครามของเรา แล้วก็ทำการบ้านมาส่งครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย